สวัสดีครับผมยุทธยีราฟแคระซิ่งนะครับวันนี้จะมาทอดกระดูกหมูนะครับ กระดูกซี่โครงหมูนะครับมาหมักชุบแป้งทอดนะครับ ลงกระทะไปที่เรียบร้อยนะครับ ทอดให้เหลือง กรอบนะครับ ก็สุกแล้วนะครับ เหลืองน่ากิน วันนี้ทอดหมูเสร็จแล้วก็มีเมนู ส้มตำอีกอย่างนะครับ ส้มตำกินกับทอดหมูอร่อยอร่อยนะครับ ตามครับ ดูครับดูเหลืองน่าทานไหมครับ ซี่โครงหมูทอด เดี๋ยวทอดอีกหนึ่งกระทะครับเดี๋ยวไม่พอกินครับ นี่กระทะที่สองนะครับ ซี่โครงหมูทอด สุกแล้วพร้อม รับประทาน โอเคครับหมูทอดก็เป็นอันสุกแล้วครับ ตามด้วยเมนูต่อไปนะครับ เป็นเมนูส้มตำนะครับ นี่คือเส้นส้มตำครับนี่พริกครับ ใส่พริกแห้งนะครับ ตำโขลกๆไปนะครับ ใส่กระเทียมด้วยใส่พริกโขลกเข้าไป ใส่มะเขือเทศครับ มะเขือเทศเยอะครับใส่เยอะๆครับใส่มะนาวลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ ด้วยผงชูรส ยั่วๆโขลกๆตำๆให้เข้าเครื่องนะครับ ใส่เส้นลงไปนิดเล็กน้อยนะครับ ใส่ไปหมดเลย ตำนะครับ ตำเส้นให้มันเข้าเครื่องนะครับ เมื่อกี้ใส่ปูเข้าไปนะครับ ปูหาเองนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ ส้มตำปู ปลาร้านะครับ เผ็ดแสบดากนะครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ชม คลิปใหม่ๆนะครับ